เดินพาชวนชมที่นี่เป็นยังไงบ้างกับโรบินสัน
โอเค <laughs> ก็สำหรับโรบินสันโรบินสัน Department Store ผมก็ประทับใจกับมาก ๆ เลยกับแคมเปญที่เขาทำให้การตรุษตรุษจีนเนี่ย
การตรุษ
งานตรุษจีนมันน่ารักขึ้นมานะครับเขาเอา
อืม
artist มา collab เนาะแล้วก็ทำเป็นแบบตัวละคร แล้วก็แบบเลือกสีที่แบบ เน้นความปังความเฮงสำหรับคนที่มาเดินด้วยนะครับ ว่าแบบเออเดินแล้วแบบเอ่อสามารถแบบ enjoy ทั้งตัวละครก็ได้หรือว่าแบบมีสินค้าต่างๆ ที่แบบเลือกสีไว้แล้วว่าอันเนี้ยปังสำหรับปีนี้อะไรเงี้ยซึ่ง
ใช่
อืม
อาจารย์คทาเป็นคนเลือกให้
แล้วก็มีทั้งโปรโมชั่นด้วย แล้วก็คือวันนี้ activate วันแรกเรื่อง e-receipt
เอ ดี ซี ใช่ฮะ
ก็คือสามารถมาช็อปแล้วก็ลดหย่อนภาษีณวันนี้ได้เลยครับผม
ครับ
อืมอย่างเวลาเดินแล้วเราติดใจอันไหนบ้างที่เราอยากจะต้องสอยกลับ
คือเมื่อคืออาจารย์คาถาบอกว่าคนเกิดปีมะแม่ปีแพะ
อืม
บอกว่าต้องมีม้าที่ทำจากคริสตัลคือของผมมาเกิด
หรือหรือโลหะ
เกิดปีสามสี่
ครับ
อืม
เป็นแบบเป็นแพะทอง
อืม
เลยต้องเป็นแบบเป็นโลหะเป็นแบบเป็นเป็นม้าโลหะที่มีอานหรือว่าเป็นคริสตัลใช่ก็เมื่อกี้แอบเห็นอยู่ข้างบน
เออต้องมีอ่านด้วย
คือถ้าใครแวะมาก็คือสามารถซื้อได้เลย
เราก็เป็นสายมูอยู่แล้วด้วยนี่ใช่ไหมล่ะบ้านเรา
ไม่ใช่เลยเป็นคนแบบววิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์โอ้โหบ้านเราก็เยอะเหมือนกันนั้นอ่ะ
สำนักเหรอ
นี่นี่มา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 ด้วย
อ่ะ
เรียกว่าตำหนักฮะเรียกว่าตำหนัก
ตำหนัก
ตำหนักครับผม
ไปเยี่ยมเยียนตำหนักมายังฮะเรียบร้อยแล้วเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเย็นบ่อยครับ
ก็
อย่างของอย่างอย่างของพี่มิวอย่างของพี่ตุล อย่างของพี่ตุลมีอะไรบ้างที่อาจารย์แนะนำไหม
พูดชื่อผิดเลย
เขาเขาก็บอกว่าให้เปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์เพราะว่าแบบรับปีใหม่เนี่ยก็ต้องการพลังงานใหม่ๆ แล้วก็แบบให้ใช้แบบสีอย่างวันพฤหัสเป็นสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็โอ้สีมันยากประมาณหนึ่งแต่ว่าสำคัญเรื่องการจัดเรียงด้วยให้มีพื้นที่ของแบบเงินใหม่ๆ ให้ไหลเวียนเข้ามา
อืม
อ่าอย่าแบบให้มันแน่นไปให้มันแบบเว้นเว้นช่องว่างไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ด้วยความที่เราเป็นคู่กันเขาอาจารย์แนะนำไหมว่าต้องมีอะไรส่งเสริม
เขาบอกว่าก็อ่าถ้าคือถ้าใช้แบบเป็นคู่กันเนี่ยให้ใช้กระเป๋าตังค์แบบสมมติคนเกิดคนละวันน่ะก็ต้องใช้แบบนี้แบบนี้มันจะได้แบบได้ใช้เงินของอีกฝ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ย อันนี้ไม่ อันนี้คือจำมาแล้ว ว่าวันพฤหัสถ้าเรื่องความรักเนี่ยเป็นแบบสีขาวเขียว
อ่า
ถ้าสมมติเราเราเราใช้กระเป๋าตังค์สีขาวหรือเขียว จะได้ใช้เงินแฟน
ก็คือข่มกันไปข่มกันมาเหรอ
ต้องห้ามใช้สีเดียวกัน
แต่ว่าที่เกิดวันเดียวกันครับก็เลยเออ
แต่แต่แต่นี้แต่ แต่นี้จองสีขาวนี่จองสีขาวแล้ว
ก็เลยยากนิดนึง
อ่า
อ้าวเหรอ
เออ
แล้วแล้วแล้ว
หรือจะใช้เป็นอันเดียวตรงกลางไหมอันเดียวตรงกลางแล้วก็จะได้เออกองกลาง
หรือใช้กระเป๋าเดียวกัน
เออ
เดียวกัน
แล้วตกลงวันนี้ตกลงวันนี้ใช้เงินใครกันแน่
ตอนนี้อะครับ
เออ
ก็สลับกันแล้วกันครับ สลับกันใช้
สลับกันใช้สลับกันใช้
เอออยากให้เชิญชวนมาเดินช้อปปิ้ง
ครับ
รับตรุษจีน
ก็อ่าสำหรับ ทุกคนเลยที่แบบว่าอยากเอ่อเฉลิมฉลองตรุษจีนปีนี้นะครับด้วยพลังงานใหม่ๆ ด้วยความเฮงความปังเนี่ยโรบินสัน Department Store ก็ได้รวบรวมนะครับผมพลังงานดีๆ แล้วก็สินค้าที่แบบเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับผมมาที่นี่แล้วก็เขาทำคอนเตรียมคอนเทนต์เตรียมโปรโมชั่นต่างๆ ไว้อยากให้มามาลองดู แล้วก็พาคนที่คุณรักมาช้อปปิ้งไปด้วยกันก็ได้ครับ
ใช่เลยครับผมก็มีทั้งเกมด้วยมีทั้งโปรโมชั่น
ครับ
มีทั้งตัว art gallery จากคุณนิวเยียด้วย ก็คือสามารถเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปได้มาทำคอนเทนต์มากิน
อืม
มาช้อปปิ้งใช้จ่ายแล้วก็ได้ลดหย่อนภาษีด้วยครบ
ลดหย่อนภาษีด้วย
อืมอย่างมาช้อปปิ้งนี้มีทะเลาะกันไหมว่าเถียงกันว่าอยากได้อย่างนู้นอยากได้อย่างนี้
จบในที่เดียวเลย เอาก็ไม่ครับผม
พี่ว่าให้ตุลพูดก่อนดีกว่าตุลดูอยาก
อ๋อ
ให้ตุลดีกว่าตุลกว่าดูหน้าตุลดิ
อ่าอ่าอ่าให้เขาพูดให้เขาพูด
อ่ะตุลก่อนเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างแบบ
นี่เห็นไหมอ้าวพร้อมแล้ว
อย่างเวลาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สนใจคนละแบบผมอาจจะแบบสนใจสินค้าอื่นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
นี่สนใจแบบของเล่น art toy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เกม
ใช่
ต้องลากมาเดินด้วยกัน แล้วบางทีก็คือแบบใช้เวลานานไปแล้วนะยังไม่ได้ไปสิ่งที่อยากดูเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบผมก็แบบอ่ะงั้นเลือกให้เลยอ่าถ้าเลือกให้เลยจบไหมโอเคจะได้
อ่า
move on ไปอย่างต่อไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยเวลาที่
เอา เวลาเขาขัดใจเวลาเราแบบสุนทรีในการเลือกแฟชั่นอยู่เขาขัดใจเราเป็นยังไง
ก็ก็ลากมาซื้อด้วยกันเลยฮะเออ
ใครใครรักใครนะ
เออเรื่องแฟชั่นอย่าง
อ๋อ
คืออย่างแบบผมอาจจะเป็นคนเลือกของใช้เวลาหน่อยนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือก็เน้นว่าแบบโอเคถ้าตัดใจไม่ได้เนี่ยพี่มิวเขาเลือกอาจจะแบบเป็น second opinion ที่ดีก็ให้เขาช่วยเลือก
ไม่คือ
เออ
คือคือคือประเด็นเหมือนเหมือนเหมือนเขารู้ตัวแหละว่าเขาใช้เวลาเขาเขาใช้เวลาในการช้อปปิ้งนาน
อ่า
แล้วผมก็รู้สึกว่าอ่ะก็ก็ให้ก็ให้ใช้เวลาไปเลยเดี๋ยวเราไปเดินของเราเองได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกว่าอยากให้เราเดินด้วยอีก
อืม อ่า
สรุปว่าต้องเดินด้วยกัน
อ่า
เอออยากให้เราแบบเหมือนเหมือนช่วยตัดสินใจว่าจะยังไงดี
อยู่ดี
แต่ความจริงอ่ะเขาเขาจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วแหละว่าเขาอยากได้อะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อืม
คือคือถ้าถ้าเราอยากให้มันจบเร็วอ่ะเราต้องหาให้เจอเราเราต้องหาให้เจอว่าเขาอยากได้อะไร
confirm เออ
อ่า
แล้วเราพูด support อันนั้น
เหมือนต้องเล่นเกมกันทุกวันเหมือนกันเนาะ
อะไรนะครับ
ต้องเล่นเกมทายใจกันทุกวัน
<laughs>
ไอ้จริงๆสมมติถ้าแบบว่าสมมติว่าเขาเลือกนานแล้วเราไปเล่นเขามันจะมีสายตาพิฆาตมาไหมว่า
สนุกดี เขาไม่หรอกเขาเขาไม่คนนี่ไงเขาเป็นคน soft soft
อ่าสายตาพิฆาตส่วนใหญ่จากคนนี้ฮะ
หรอพี่คาดยังไง
พิฆาต
พี่คาดเรื่อง
พิฆาตแบบเป็นหนังสีแผ่ออกมาบอกว่าฉันจะไปซื้อของเล่นแล้ว
แสดงว่าตุนตุนรับทราบตรงนั้น
จะประมาณนั้นครับ
อ่ะแล้วถ้าเขาเลือกของเล่นนานอ่ะตุนยังไงบ้าง
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ้าวอุ้ยหย่อนย้อย
ไม่
ใช่ต้อง
คุณหน่อย
ต้องต้องบอกว่าปกติผมจะเลือกเร็วมากเพราะว่าผมจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วอยากได้อะไร
อืม
เออลองทำสายตาพี่ค่ายให้ดูหน่อยได้ไหมครับตุลเขาทำยังไงเวลาเขาทำ
ทำยังไงนะทำยังไง
เออเวลาพี่มิวอ่ะอ่ะแล้วพออย่างนี้เราจะแก้เกมยังไงพอเขาทำตาอย่างนี้มา
อันนี้ อันนี้เล่นเล่นละครอยู่หรือเปล่า
แล้วก็ แล้วก็แบบโอเคอันนี้แหละอันนี้แหละเอาเอาอันนี้ดีมากดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าวแต่เวลาพี่มียังอยู่บ้านอยู่คอนโดเล่นเกมนานเนาะก็ว่าเขานี่
อ๋ออันนี้ก็ก็คือเอ่อมันจะมีสามเกมอะนะผมก็รู้สึกว่าเหลือสองได้ฮะเหลือสองมันก็อาจจะแบบใช้เวลาลดลงครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
จะได้แบบมีเวลาคุยกันอะไรอย่างงี้
แต่เราก็ดูคนนี้ว่าเขาไม่สนใจเราว่าเขาเล่นเกม
เขาลดแล้วไงฮะตอนนี้
ไม่แต่เราเราสามารถเล่นเกมไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยได้
ลดละ
อ่ ซึ่งสนใจไหนคุยกับเล่นเกม
ทั้งสองอย่างเลย
ทำไมเขา
<laughs> ไม่ได้หรอก
ทำไมดูตุน
แต่เราไม่เลือกเหรอ เราไม่เลือกเลย
สำคัญหมด
สำคัญสำคัญ
มีหัวร้อนไหมพี่มิวเวลาเล่นเกมอะไร
อ่ะ เล่นเกมแบบเขาติดเกมจนแบบว่า
ไม่ค่อยครับ
ที่เขาไม่ค่อยเล่นกับคนมากเขาเล่นกับคอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ปะ
เล่นเกมแบบ introvert เหรอ
ใช่ใช่แต่ก่อนได้ข่าวว่าหัวร้อนเหมือนกัน
เออ
แต่แต่ก่อนมีแบบ อาร์ โอ วี อะไรอย่างเงี้ยที่แบบโอ้โหเป็นคนไง
ใช่จะจะมีจะมีกวนที่เล่นครับแล้วบางทีเหมือนมันทำให้เรานอนดึกก็เลยปรับเป็นเล่นกับแบบบอทแทน
อ่า อ่า
เล่นเกมเล่นเกมที่เหมือนเป็นเนื้อเรื่องครับมันก็
เป็นเนื้อเรื่องเป็นเกมเนื้อเรื่องครับ
หาเกมมาเล่นกับเขาไหมคะ
เออได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
เกมบอร์ดอันเนี้ยเกมบอร์ด
ก็เหมือนเหมือนเหมือนส่วนใหญ่ก็จะพยายามแบบให้เขามีส่วนร่วมในการแบบช่วยกดคาชาอะไรเงี้ยครับมันจะมีแบบเปิดตัวแล้วมันก็จะสุ่ม
โอ้ยเหมือนเด็ก
เออก็เลยแบบให้ให้ให้กดให้จะได้มีส่วนร่วม
แล้วคือการที่ผมกดเนี่ยมันก็มันก็ไม่ต่างกับคือนิ้วใครกับเกมมันจะให้ตัวไหนมามันก็คือได้เนาะ
อ่าก็คือเล่นคนเดียว
เราก็จะไม่เกี่ยวว่าเป็นนิ้วเออเราก็แบบเออกดก็ได้จะได้เออมีส่วนร่วม
จะได้มีส่วนร่วมไง
พี่มิวรับรู้ไหมว่าเขาโมโหว่าติดแต่เกมไม่ติดเขา
ก็ติดอยู่แล้ว
เรารับรู้รังสีอำมหิตตรงนี้ได้ไหมว่ามันเล่นนานไปแล้วหรือว่ายังไง อย่าเขินสิเขินกันหมด ฉันถามเธอจะเขินอะไรกัน
คือคือคือถ้าคือถ้าคือถ้าสมมติว่า สมมติว่าเริ่มเล่นนานนะครับก็ก็เขาก็จะมีวิธีการแบบเหมือนมา
อ่า
skinship อะไรพวกเนี้ย
เออ
เออเรา
ยังไงล่ะครับไม่เห็น แล้วเลิกไหม สมมติตอนนี้แบบเขางอนละ
สมมุติเราโฟกัสที่จอเราเล่นอยู่แล้วเขาเดินอยู่ข้างหลัง
เออ เอาสมมติเราผมเล่นเกมอยู่
เอาจริงนะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากเลย
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ในเมื่อมันออกออนไลน์ไปแล้วไงว่า
<laughs> ต้องขยี้ให้มันใหญ่มาก ตอนนี้ที่จริงมัน
เอาผมเล่นเกม
นะครับ เธอให้ดูนี่หน่อยดูนี่หน่อย
ไม่ดูไม่ดูแล้ว จะง้อไง
แล้วก็ก็มองสลับกันไปสลับกันมาครับผมเราก็จะเอาไปนะ
อีกนิดอีกนิดนิดตาตาจะเขแล้ว ครับ
<laughs> เราก็ต้องยื่นของเราไปให้ใกล้ก่อน
อ่าจริงๆตุลมีเดินแบบสะดุดปลั๊กมะแล้วมันล้มๆไปอ่ะ
ให้เป็นเสียงอะไรมาฮะให้เรียกความสนใจ
เออสะดุดปลั๊กล้มแล้วไฟมันดับมันก็เออ
อ๋อไม่ได้น่าจะต้องเอาลงส้วมเลยฮะ แบบว่า
เลยเหรอ
อู้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้งานเยอะไม่เป็นไร balance ได้ครับไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ดูหน้าตุล เพราะเวลาเขาเพราะว่ารูปล่าสุดคือตุลน่าอยู่แล้วหน้าแบบว่า พร้อมยุ่มอ่ะ
เออไม่คือเขาเล่นเกมแต่ผมก็บางทีผมก็ดู YouTube อะไรของผมนะคลิปแบบรีวิวท่องเที่ยวรีวิวรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเขาเล่นจบแล้วแต่อยากคุยกับเราเราก็ดูอยู่เหมือนกัน เออใช่ ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
คือตอนนี้พี่มิวก็อยู่แต่หน้าจอไม่ได้อยู่กับตุล
ครับ
จริงๆมันเป็นปัญหาไหมเรื่องเล่นเกมอ่ะ
เออผมว่ามันมัน balance กันได้คือเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นยานขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีวันที่มันติดมากหน่อยบางทีตามงานกลางวันอยู่ก็คือผมรู้แล้วมือถือเป็นแนวนอนเนี่ยคือไม่ใช่ทำงาน
เล่นเกม
เออมันจะคือแนวตั้งเนี่ยทำงานแต่ว่ามือถือแนวนอนเนี่ยไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็อาจจะแบบต้อง interrupt กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ทำงานแนวนอนไง
ทำงานไม่มีทำงานแนวนอน
ทำงานเดี๋ยว เออแล้วบอกติดเกมกับติดแฟนไหนมากกว่ากัน
ติดแฟนอยู่แล้วครับ
อ
เออมันต้องอย่างนี้
ยังไงแฟนก็ต้องมาที่หนึ่งเนาะ
แน่นอน
เออ
แปลว่าช่วงนี้ก็คือมีเวลาที่แบบเริ่มปรับจูนเข้าหากัน
เออ โอ้จริงๆก็เอ่อคุยกันทุกวันทุกคืนอยู่แล้วครับผมระหว่างวันก็ catch up รอบนึงกลางคืนก็โทรยาวๆอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ซึ่งปกติห้าวันก็อยู่ด้วยกันเอ้ยปกติมีเจ็ดวันนี่หว่า
ก็ เจ็ดวันเจ็ดวัน
<laughs> เริ่ม ปกติเจ็ดวันน่ะก็อยู่ด้วยกันประมาณห้าวันแล้วครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นแหละ
มาก็
มันก็เหมือนเหมือน
make time ครับ make time make time
ใช่ เหมือนประมาณว่าบ้านก็อาจจะแบบห่างๆกันอะไร
ก็สลับกันไปค้างคนนู้นคนนี้อะไรครับ
เออ
เจอที่บ้าน
อนาคตอะไรยังไงบ้างคะ
อืมตอนนี้ยังไงบ้าง ความคืบหน้าของของของคู่เราเราจะขอกันไหม
ก็ ก็คือตอนเนี้ยอย่างล่าสุดตอนไปช่วงปีใหม่ครับผมก็กลับไปบ้านเขาไปหาคุณตาคุณยายคุณตาคุณยายก็แบบอยากให้แต่งแล้ว กลางมิถุนแบบมิถุนายนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราโอ้
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ายังแบบ
คือคือคือเตรียมงานไม่ทันเอาอย่างนี้ดีกว่าครับคืองาน
คือมัน
เออ
มันเยอะมาก
เหมือนมันมี detail เยอะมากๆในการทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เขาก็ดีใจเหมือนแบบว่าคือยิ่งกว่า gen พ่อแม่เราก็คือ gen คุณตาคุณยายอ่ะก็ support แล้วเขาก็ถามเลยแบบตายายอะอยากไปงานแต่งคือแบบไม่รู้ว่าจะได้อยู่เห็นงานแต่งหลานหรือเปล่าแต่งปีนี้เลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาก็น่ารักมากๆ
อืมพี่มิวก็รู้
แต่อย่างพี่ตุลเคยสัมภาษณ์ว่าอดทนนี่เพราะแต่งหลายที่
แต่งหลายที่เหรอแต่งให้ชาวเน็ตรำคาญเลย
เออเพราะเราบอกว่า เราบอกว่าเราแต่งหลายประเทศ
แบบเมื่อไหร่มึงจะแต่งจบ
จริงๆมีการแจ้งคุณตาคุณยายไหมว่าเราจะต้องยังไงบ้างที่ไหนยังไงบ้าง
ก็ก็ยังก็คิดว่าถ้าผู้ใหญ่มาก็งานเดียวก็ได้แบบว่างานอื่นเป็นเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ครับผมเออ
เลี้ยงเป็นกลุ่มๆย่อยๆไป
อ่าก็ดูแล้วแต่ว่าสปอนสายการบินอะไรจะเข้าหรือว่าจะเป็นเอ่อ
ส่งแล้ว นักธุรกิจท่านหนึ่ง
วางไว้ไหมคะพี่ตูนว่าแบบเอ้ยจะ
โรงแรม
กี่ที่
สักกี่ที่ดี
สักสักจนกว่าคนรำคาญอะไรอย่างเงี้ยพูดเล่น
คือมันเกิดแฮชแท็กไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็อยากให้จริงๆก็อยากให้เป็นเอ่องานที่แบบมีความหมาย meaningful อะเนาะเออเป็นหลักคือจริงๆก็ไม่ต้องแบบหลายที่ก็ได้แต่ว่าอยากรวบรวมคนที่แบบเติบโตมาด้วยกันคนที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบเหมือนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างว่าแบบ
ซึ่ง ซึ่งอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยเพราะมีเยอะมากๆเลย
ญาติเยอะญาติเย
คนสำคัญ
<laughs> ใช่ไม่รู้จะจัดกี่
อะ
ซึ่งเวลาคุณตาคุณยายบอกมาว่าเขาอยากเห็นเร็วๆเราเลื่อนขึ้นมาเพื่อเขาไหมหรือว่า
งาน
คือต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ปีนี้ตอนนี้คือแบบเอ่อกำลัง set up หลายอย่างมากธุรกิจครับผมมันก็มีหลายอย่างที่กำลังต้องแบบจัดการและเปิด
อืม
เราแต่ว่าเราอยากทำงานให้มันออกมาดีทั้งทั้งงานส่วนตัวงานธุรกิจงานงานแต่งงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอใช้เวลาหน่อย
แล้วเราจะไปลงทุน
ขอขอขอเตรียมตัว
แล้วคู่เราจะไปแบบจดก่อนไหมคะเพราะว่ามันใกล้จะได้ใช้แล้ว
อาทิตย์หน้าแล้วนะ
จริงๆก็ใจเย็นก็ได้ <laughs> คือคือผมคิดว่าอย่างอย่างเรื่องสมรสเท่าเทียมที่เอ่อ fully legalized แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีแบบมัน activate ทำให้แบบเอ่อคนที่แบบ ผ่านการเอ่อเตรียมงานผ่านการที่แบบอะไรเงี้ยจะได้แบบลงมือทำสักทีร่วมพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าอย่างของเราก็สมมติเอ่อคุยกันว่า การการเตรียมงานแต่งงานมันก็เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอะเนาะมันแต่งครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆใจเย็นๆอ่ายังไม่รีบ
ก็คือแต่งให้งานแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยเตรียมงาน set up ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน
จะจด ครับ ครับครับเพราะว่าจริงๆก็อย่างที่อย่างคู่ชายหญิงที่เคยรู้กันมาเนาะการแต่งงานการจดทะเบียนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาว่าหลังจากนี้ชีวิตคู่มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบ่งอะไรร่วมกันหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ คือทำให้เราต้องไปศึกษากันมากขึ้นเป้าหมายในอนาคต
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วอย่างพี่มิวมองยังไงเรื่องแต่งงานเอ้ยเรื่องจดทะเบียน
เออพี่มิวล่ะพี่มิวอะมองไงบ้าง
ก็ไม่ไม่มองยังไงเลย
ตามเขาเลย
ไม่ก็ก็ก็อย่างอย่างที่เขาพูดผมว่าโอโอเคมากๆแล้วครับ ก็เดี๋ยวไว้ไว้ไว้ถ้าเราใกล้งานแต่งเมื่อไหร่ ก็อาจจะเป็นช่วงช่วงนั้นครับแล้วก็ย้อนกลับไปเรื่องทางครอบครัวแล้วกัน
อืม อืม
ค่ะ
คือถ้าสมมติว่าสามารถ ทำให้เขาได้ก็อยากจะทำเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าสามารถเร่งรัดขึ้นมาได้
ในปีนี้นะ
ก็คือถ้าถ้าสมมติว่ามันสามารถทำได้นะครับผม
หมายความว่าอาจจะเป็นแบบเป็นพิธีรีตองอะไรไปก่อน
แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ก็รอก่อนแล้วกัน
แต่มั่นใจว่าพี่มิวทำได้ เพราะว่าเนี่ยมาฝ่ายตุลเขาบอกว่าอยากเห็นงานแต่งหลานในปีนี้เราสามารถเร่งรัดให้เขาได้ไหมถ้าฝ่ายผู้ใหญ่ฝ่ายตุลขอมา
อืม
อีกสิบเอ็ดเดือน
โอ้ยผมเป็นนัก manage อยู่แล้ว
เป็น organize ได้อยู่แล้ว เอ อ
อยากให้อะไรเกิดขึ้นสามารถ
กลัวไหมกลัวเซอร์ไพรส์
ใช่
ทำได้
อีกไหม
ดีดนิ้วได้
นี่ธานอสเหรอ
เขา
ทานอน
เหมือนเขา
หายหมดเลย ไม่ใช่มี
อ่ะพี่ตุลกลัวไหมกลัวเขาเซอร์ไพรส์
เหมือนเขาแอบไปแอบไปคุยกับสถานที่มา
อ่ะทำไมเรารู้อ่ะ
แต่บอก
ไงอ่ะ
ทำไมเรารู้อ่ะ
โป๊ะเหรอโป๊ะ
แชร์กันแชร์กันแต่ยังไม่
อ๋อ
แต่เล่าให้ฟัง
อยากบอกอะไรอย่างงี้คือแบบก็ก็เข้าสู่ process แล้ว
อ่าถ้าพี่มิวเขาจะเลื่อนให้มาเร็วตามที่คุณตาคุณยายขอมา
อุ้ยไม่ไม่ไม่น่าทันแต่ก็แต่งหน้าหนาวดีกว่าไหมหน้าหนาวจะได้
อากาศดีๆเนาะ
อากาศดีๆ
หนาวอยู่เย็นอยู่ห้าวัน
พรุ่งพรุ่งนี้เหรอ
ไม่ต้องพูดหมด
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องมือหมด
แต่แต่แต่มองเป็นภายในปีนี้เลยไหมเพราะว่า
ครับ
อืม
มีการคุยสถานที่แล้วเป็นไปได้ไหมคะ
วาเลนไทน์นี้เลยเหรอยังคือประเด็นคือเหมือนช่วงต้นปีครับจะโฟกัสเรื่องธุรกิจมากๆเพราะว่ายังก่อสร้างอะไรไม่เสร็จเลย
อ่า
อืม
ก็เลยคิดว่าอาจจะโฟกัสตรงนั้นก่อนครับวาเลนไทน์น่าน่าจะยังไม่ทันแน่นอน
อาจเป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าสมมติเราอยากทำปีนี้ให้แบบคุณตาคุณยายเพื่อแบบให้ผู้ใหญ่อ่ะอาจจะเป็นแบบพิธีก่อนเป็นพิธีภายในครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อ่า
ก็ก็ต้องบอกว่าถ้าถ้าสมมติว่าทำให้ได้ก็จะทำให้
งานวิวาห์เดียวดายภายใต้แสงจันทร์อ่ะ
แปลอยู่แปลอยู่แปลอยู่แปะคำมาแปลก
กันเอง
ไปดูอะไรมา
มีแบบสิบคนมีสิบคนอะไรอย่างเงี้ย
แบบอ๋อกันเองน่ารักน่ารักเออ
อ่ากันเองกันเอง
ครับ
ภายใน
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่ผมจะเจอทุกคืนนะครับ
ๆทำไมอ่ะ
แบบเล่นเกมอยู่แล้วก็จะมีอะไรก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมา
อ๋อเป็นคำประโยคขึ้นมาอย่างนี้เหรอแบบพูดออกมา
เหมือนแบบเล่นละครเวทีอยู่
อย่าปล่อยให้อย่าปล่อย
ใครเครียดครับใครเครียดกลาง
เขาเป็นนักแสดงไง
ใช่ใช่ผม
วันกลางวันเครียดมาเยอะ
ผมเลยต้องต้องอิมไว้ตาม
พอมาเจอตุลปุ๊บเครียดกว่า
<laughs> ครับ ไปสบายใจ ก็น่ารักดีตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราเราชอบ entertain แฟนเหรอคะหรือว่ายังไงครับ
ผมว่าเขาน่าชอบเอ็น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  entertain ตัวเอง
ทุกคน
เออ entertain ตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เวลาอยู่ด้วยกันมันหวานแค่ไหนอยากอยากรู้จังเลย
หวานแค่ไหนอะครับ
หวานไหม
มีคำเรียกกันไหม
หยอดมั้ยมีหยอดกันมั้ย
เขาชอบเขาก็ติด skinship อะเขาชอบมาบีบเอวแล้วเรียกเราแบบหมูเด้งอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงตุลถ้าตุลหมูเด้งแล้วที่นี่อ่ะ ที่เนี่ยหมูหันแล้วเนี่ย
ไม่แต่ก็แบบเหมือนจับแล้วน่ารักดีไงเหมือนหมูเด้ง
แป๊บนึงตรงไหนมันเด้ง
มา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 
ไม่ตรงไหนมันเด้ง
คือหมั่นเคี้ยวแฟนว่างั้นเถอะ
เออหมั่นเคี้ยวเออผมเป็นคนขี้หมั่นเคี้ยวด้วย
เออ
เออแล้วพี่ตุลเรียกพี่มิวว่าอะไรอ่ะ
ก็เรียกที่รักครับ ทำไมเหรอนี่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร
เสมอนะ
<laughs>
อย่างไรคนสงสัยออกงานคู่กันเนี่ยคือเก็บเป็นกองกลางหรือเก็บเป็นส่วนตัว
เก็บไป <laughs>
อยาก คนที่ตกลงกันไม่ได้ พอเรื่องเงินหันหน้าครอบเลยมันคือยังไง
ทำไมหันหันหันแปลก
มันเก็บไว้แบบว่าส่วนกลางเพื่อที่จะแบบว่าเป็นเงินในอนาคตคู่กัน
ๆอ่า
มามาเพิ่งบอกเลยบอกว่าเออถ้าพี่มิวเรียกมาทำงานคู่เอ่อนี่นะอย่าลืมเบิกด้วยนะอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่คือคือคือบางคือบางทีผมมันไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องเรื่องเงินเวลาทำงานไง
เรื่องเออใช่ใช่ใช่
เลยต้องต้องเตือนเขาว่าอย่าลืมเบิกด้วย เพราะว่าเงินเข้าบริษัทผม <laughs>
แต่ก็ ก็นี่แหละครับก็ใช้ด้วยกัน
ครับ แต่ก็ใส่ด้วยกันใช่
เออด้วยกันก็ใช้ด้วยกัน แต่ไม่ค่อยได้รับเลยที่ผ่านมาก็พี่มิวเพิ่งสึกหมายถึงว่าพี่มิวเพิ่งสึกด้วยใช่ไหมก็
เขาเขาเขาก็เขาเข้าใจความหมายนะว่าไม่ได้รับเงิน
แล้วตุลอ่ะ อ๋อไม่รับอ๋อไม่รับงานไม่รับงาน
<laughs> คือไม่ใช่ไม่ได้รับงาน
เอาใหม่
ตอนแรกไปทางแปลกๆนะ
เดี๋ยวชาวเน็ตเข้าใจผิด
ไปทางไม่ค่อยดีแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เออ
อ๋อทางโจรเหรอโอเคโอเค
ไม่ได้ไม่ค่อยได้รับงานไม่ค่อยได้รับงานเออ
ครับผม
ต้องพูดได้เคลียร์
เออ
เดี๋ยวเขาหาว่าเก็บเงินแล้วไม่ให้ไม่ให้
ซึ่งอันเนี้ยคำตอบเนี้ยก็คือเป็นคำถามแรกที่ถามว่าใช้เงินกระเป๋าเดียวกันไหม
ใช่
สรุปกระเป๋าเดียวกัน
เอาเลยกันโอเค
อ่ะ
อ่ะมันค่อยได้อ่านไงต่อ
เบอร์ละอ่ะ ก็ก็
เพิ่งบวชมา
อ่าก็หลังจากเอ่อพี่มิวเขาเพิ่งสึกมาแล้วช่วงนี้ก็งานคือตุลกำลังให้ทำโปรเจกต์ให้มันเสร็จอะครับที่ทำโครงการอยู่ที่บางนา
ครับ
อืม
ก็ทำคาเฟ่ด้วยกันเปิดในโครงการด้วย
อืม
ครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหลังจะคิดว่าจะเปิดแบบภายในปลายกุมภา
เรียนเชิญ ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วอวยพรตรุษจีนคู่กัน
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกๆคนเฮงๆนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ที่สิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม
ครับผมก็เป็นปีใหม่แล้วก็ขอให้แบบพลังงานเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาสิ่งใดที่กังวลอะไรก็แบบทิ้งไว้ปีเก่านะครับ
เออ
อยู่กับพลังงานใหม่ๆนะครับก็新年快乐恭喜发财ครับ
เฮ้กงกงฉีอ่ะ
ก็ อังอังอังเปาตัวตัวไกด์
เออ
อังเปาตัวตัวไกด์
เราต้องให้เขาสิ
เอาเหรอ
เออ นี่
มีซองแดงด้วยฮะลุ้นอ๋อไม่ใช่
เออ
ผ้าแดงด้วยประเด็น
ผ้าแดง
อันนี้ของผม
มาก
โอเค อินเสิร์ตค่ะ ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ